สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องนำพระเครื่องมาให้ชมกันนะครับ พระเครื่องในวันนี้นะครับ คือเหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับสามพี่น้องนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ วัดหลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นผู้จัดสร้างนะครับ นะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงขัดเงานะครับ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับจะมีเหรียญเนื้อเงินด้วยนะครับผู้ที่รับชมครับปัจจุบันเหรียญเนื้อเงินนี่ก็เช่าหากันก็ค่อนข้างจะราคาสูงนะครับ แล้วก็หาชมยากมากครับผู้ที่รับชมครับนะครับวันนี้ทางช่องนะครับมีเหรียญเนื้อทองแดงขัดเงานะครับนะครับจึงนำนะครับมาทำคลิปนะครับ นะครับนะครับคลิปนี้นะครับผู้ที่รับชมครับทางช่องไม่ได้นำแนะวิธีดูแท้หรือแต่ประการใดนะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้ยังเป็นเหรียญรุ่นปีสี่ห้ายังใหม่อยู่นะครับจึงไม่มีเหรียญเก๊นะครับนะครับจึงเป็นเหรียญแท้ทั้งหมดนะครับปีสี่ห้านะครับนะครับแต่ทางช่องมาทำคลิปนะครับก็เนื่องด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีความที่น่าสนใจนะครับนะครับคือนะครับในหนึ่งเหรียญนะครับจะมีองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับมีหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับและหลวงพ่อโตนะครับวัดบางพลีใหญ่นะครับซึ่งเป็นพระสามพี่น้องนะครับตามตำนานนะครับที่ประชาชนชาวไทยนะครับนะครับให้ความเคารพนะครับแล้วก็ได้รู้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ พระสามพี่น้องนะครับคือหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ นะครับ ก็คือถ้าจะนับองค์โตนะครับก็คือองค์พี่ใหญ่สุดก็คือองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับคือพี่ใหญ่นะครับแล้วก็พี่กลางนะครับก็คือองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับและองค์น้องนะครับคือหลวงพ่อ หลวงพ่อโตนะครับวัดบางพลีใหญ่นะครับนะครับรูปลักษณ์นะครับเดี๋ยวทางช่องนะครับจะแนะนำ อธิบายไปทีละองค์นะครับรูปลักษณ์นะครับคือองค์หลวงพ่อ วัดบ้านแหลมนะครับนะครับ นะครับจะเป็นนะครับเกี่ยวกับ รูปลักษณ์คือพระ ปางอุ้มบาทนะครับนะครับ ผู้ที่รับชมจะเห็นนะครับนะครับท่านทรงยืนอุ้มบาทนะครับ นะครับ นะครับ ปางอุ้มบาทนะครับซึ่งองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับท่านจะประดิษฐานนะครับอยู่ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับ นะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับหรือเมืองแม่กลองนะครับนะครับเป็น พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ชาวจังหวัดสมุทรสงครามจะให้ความเคารพนับถือแล้วก็เกี่ยวกับ ผู้ที่ออกจะไปหาปลานะครับเกี่ยวกับประมงการประมงอันใดนะครับก็คือจะไปสักการะนะครับนะครับไหว้องค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนะครับท่านจะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นพี่องค์โตนะครับองค์ถัดมานะครับนะครับรูปลักษณ์จะคืออ่าองค์หลวงพ่อ พระพุทธโสธรนะครับนะครับรูปลักษณ์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับท่านจะเป็นทรง ปางสมาธินะครับนะครับ ปางสมาธินะครับนี่นะครับ นะครับ คือองค์กลางนะครับนะครับ ท่านก็ทรงประดิษฐานนะครับ อยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หรือเมืองแปดริ้วนะครับนะครับ ท่านทรงเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่ประชาชนชาวไทยให้ความเคารพศรัทธาแล้วก็ นับถือหลวงพ่อเป็นอย่างมากนะครับนะครับ ส่วนองค์น้องนะครับ คือหลวงพ่อโตนะครับ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับนะครับ ท่านจะเป็นอ่ารูปลักษณ์ท่านจะเป็นอ่า ปางมารวิชัยนะครับ นะครับ คือปางสะดุ้งมารหรืออีกในก็เรียกปางชนะมารนะครับนะครับนะครับ นะครับ ท่านจะเป็นอ่า ประดิษประดิษฐานนะครับ อยู่ที่อ่า อำเภอบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับ คือพระสามพี่น้องนะครับ แล้วก็ รูปลักษณ์ของเหรียญนะครับ ด้านบนก็จะเป็นคล้ายๆเป็นลายลูกไม้นะครับนะครับ มีลักษณะทรงกลมนะครับนะครับ ขนาดเหรียญก็จะประมาณนะครับ เหรียญก็ประมาณเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาท สมัยใหม่เนี่ยแหละครับนะครับ นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนะครับ นะครับ ด้านหลังจะเป็นนะครับ รูปลักษณ์ธรรมจักรนะครับ คือสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนานะครับนะครับ ด้านบนนะครับ จะเขียนนะครับ รุ่นสร้างพระอุโบสถนะครับ นะครับ นะครับนี่นะครับ รุ่นสร้างพระอุโบสถปีสองห้าสี่ห้านะครับ นะครับสี่ห้านะครับ นะครับ แล้วก็วัดโสธรวรารามนะครับ นะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนะครับ ที่ทางช่องนะครับทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือถ้าจำไม่ผิดนะครับผู้ที่รับชมครับ ก็จะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวแหละครับผู้ที่รับชมปีสี่ห้านะครับ ที่จะเป็นหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีพระสามพี่น้องนะครับ มีหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโตนะครับ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ จะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่จัดสร้างขึ้นมา ก็เป็นรุ่นที่น่าสะสมครับผู้ที่รับชมครับนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเนื้อเงินนี่ก็ค่อนข้างจะ เล่นหากันเช่าบูชากันก็ค่อนข้างแพงนะครับนะครับ แล้วก็หาเช่ายากด้วยครับผู้ที่รับชมครับ แล้วก็หาชมยากมาก ทางช่องจำไม่ผิดจะเคยเห็นอยู่ครั้งเดียวนะครับที่จะเป็นเนื้อเงินนะครับนะครับ เนื้อทองแดงก็น่าสนใจครับ ก็ หาพบเจอไม่ค่อยได้บ่อยนะครับ ก็คงจะเป็นเพราะว่า ดูรูปลักษณ์ที่สวยงามสง่างาม แล้วก็ มีความหมายดีนะครับนะครับ ทางช่องจึงมีอยู่เหรียญเดียวด้วยนะครับนะครับ จึงแบบ เห็นเป็นเหรียญที่มี ลักษณะที่สวยงามนะครับ แล้วก็เลื่อมใสนะครับ ทางช่องจึงนำไปเลี่ยมกรอบทองเลยนะครับเนี่ยนะครับเลี่ยมกรอบทองด้วยความเคารพ หลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะครับนะครับ นะครับแล้วก็รุ่นปีสี่ห้านะครับผู้ที่รับชมครับนะครับผลิตออกมานะครับก็จะมีเป็นแบบรูปลักษณ์ของหลวงพ่อพระพุทธโสธรเดี่ยวๆด้วยนะครับจะเป็นหันข้างก็มีนะครับหันหันพระพักตรงมาก็มีนะครับนะครับลักษณะด้านข้างเหรียญก็จะเป็นขอบเฟืองนะครับนะครับถ้าทางช่องจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าเลี่ยมกรอบทองไปนานแล้วครับผู้ที่รับชมครับนะครับน่าสนใจครับผู้ที่รับชมครับถ้ามีโอกาสนะครับเจอเหรียญรุ่นนี้คือวัดหลวงพ่อพระพุทธโสธรจัดสร้างเองโดยตรงนะครับนะครับรุ่นนี้วัดหลวงพ่อจัดสร้างเองโดยตรงเลยครับครับถ้าผู้ที่ผู้ที่รับชมนะครับมีโอกาสได้พบเจอเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเช่าเก็บบูชาสะสมได้นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับอนาคตก็คงจะไม่มีจัดสร้างที่เป็นหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธรสามพี่น้องในเหรียญเดียวกันแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันก็ ก็ไม่มีนะครับไม่มีให้เห็นนะครับน่าสะสมมากนะครับเป็นเหรียญที่น่าสนใจนะครับทางช่องจึงนำคลิปนี้นะครับเพื่อนำ พระเครื่องนะครับเหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธรสามพี่น้องนะครับเพื่อผู้ที่รับชมนะครับจะได้รับชมคลิปนะครับผู้ที่รับชมครับสนใจชมคลิปพระเครื่องเพิ่มเติมนะครับแตะไปที่ชื่อช่องของอ่าชื่อช่องของของทางช่องนะครับนะครับแล้วก็จะเข้าไปที่วิดีโอแตะดูนะครับมีพระเครื่องที่น่าสนใจรับชมเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ที่รับชมครับฝากกดติดตามนะครับนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องนะครับ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผู้ที่รับชมนะครับ ถ้าติดตามนะครับก็จะมีพระเครื่องนะครับนะครับที่ทางช่องนะครับจะอัปเดตนะครับนำเสนอนะครับนะครับอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับแต่บางทีก็อาจจะเว้นไปบ้างนะครับเพราะอาจจะแบบ ช่วงนี้ก็พระเครื่องก็ ค่อนข้างที่จะ หามารับชมค่อนข้างจะไม่ค่อยได้บ่อยนะครับเพราะอาจจะเป็นช่วงที่ตอนนี้ก็ สิ่งต่างๆอะไรนะครับก็ทางช่องก็จะพยายามนะครับนะครับนำพระเครื่องนะครับ ที่น่าสนใจนะครับนำมาบันทึกคลิปนะครับผู้ที่รับชมจะได้รับชมคลิปพระเครื่องที่มีคุณภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ